สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารับชมพระงั่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ก็ว่าเป็นงั่งเขมรนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมว่า ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงดีพอสมควรนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เกิดจากพวก อะไรต่างๆนะครับที่ได้นำไปแฝนมานะครับ ซึ่งได้นำไปใช้มาจริงนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตอนแรกๆนะครับเพื่อนๆผิวเขาก็จะค้ำนิดนึงนะครับ นะครับตัวนี้เห็นไหมตอนแรกผิวก็จะมาแบบนี้แบบนี้เลยนะครับเพื่อน ย้อนไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับเพื่อนๆนะครับ นำมานำไปใช้มา รู้สึกว่าผิวเขาจะเริ่มเปิดแล้วนะ นะครับ ตัวนี้นำไปแฝนมาสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆได้ประมาณนี้นะฮะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆรับชมอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังจากการแฝนมา หลายๆครั้งนะครับมีความรู้สึกแบบไหนบ้างนะครับ นะครับ ว่า แต่ถ้าเป็นตัวแบบนี้นะครับเป็นเกจิ สร้างนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นเกจิสร้างผมต้องพูดอย่างนั้นก่อนเพราะว่าเอกลักษณ์นี่บ่งบอกนะครับเพื่อนๆ บ่งบอกแบบไหนนะครับเพื่อนๆมาวิเคราะห์ร่วมกันนะฮะ มีข้อโต้แย้งก็พูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ไม่ได้ปิดบังอะไรกันนะครับเพราะว่า เกิดจาก พวกการหล่อเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับที่เคยบอกไปหลายๆรอบนะครับเพื่อนๆ การหล่อจะไม่สวยนะครับนะครับ พูดง่ายๆก็เหมือนว่าเป็นฝีมือแบบบ้านๆนะครับที่การหล่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆพูดแบบตรงๆไปตรงมานะครับเพื่อนๆ ใช่ไหม เพื่อนๆว่านะครับก็พิจารณาร่วมกันได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ไม่มีอะไรปิดบังกันนะครับในสายของของผมนะครับผม นิยมแบบว่า นำไปใช้มาจริงนะฮะ ก็ต้องมีเรื่องเล่ามาบอกนะครับ เพื่อนๆว่าเป็นยังไงดีแบบไหนดีหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นบางคนเขาก็จะบอกว่าเอ้ยงั่งนี่บางตนนี่ตัวอยู่ไหมตัวตนเขาอยู่ไหมนะครับ เพื่อนๆนะฮะ นะ บางทีเรา ซื้อมาบางทีนะครับเพื่อนๆก็ต้องเลี้ยงท่านเขาหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะเลี้ยงด้วยไข่เหล้าขาวหรือมีผลไม้รากไม้ก็ดีพอสมควรนะครับ ก็อธิษฐานนะครับ นะครับ เพื่อนๆนะฮะ บางทีก็เขาก็เป็นพระหนุนดวงนะครับพระงั่งนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาไปแต่ทาง มหาเสน่ห์อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนะฮะ นะครับบางคนก็จะเล่นอย่างเดียวเลยนะ ด้านมหาเสน่ห์นะครับเรื่องอื่นไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> นะครับบางท่านนะฮะบางท่านนะครับเขาก็จะว่าอย่างนั้น บาง บางคนเขาก็จะเอามาหนุนดวงในกิจการพวกค้าขายบ้างในเรื่องอื่นๆนะฮะ ว่าพกพา ไปคุ้มครองอย่างนั้นนะครับ นะครับพูดกันแบบนี้เลยนะฮะเพื่อนผิดถูกต้องขอไปเพื่อนๆด้วยนะครับ นะฮะ ผมก็ได้นำไปใช้มาจริงเนี่ยเพื่อนเห็นไหมพวกนี้ <laughs> ก็สึกออกแล้วนะฮะสึกออกแล้วทำไมพวกนี้ถึง มีแรงอาถรรพ์เยอะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพวกนี้เขาจะมีพวก ตะปู ตะปูพวกตอกฝาโลงพวกนี้นะครับเพื่อนๆเหล็กตะปูอะไรต่างๆนะครับก็จะมานำมาหลอม อยู่ด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่างนี้ก็อุดด้วยพวก เห็นไหมครับทองแดงตอกเป็นเขาเรียกแบบนี้ เป็นตาตอกนะฮะตอกนะฮะ เห็นไหม เพื่อนๆ เห็นตรงกันนะฮะ ตรงนี้เป็นทองแดงชัดเจนนะฮะเพื่อนๆนะครับทองแดง ตัวนี้เป็นทองเหลืองผสมพวกเหล็กอยู่นะครับทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่าเกิดจาก เหล็กก็ค่อนข้างจะมีส่วนผสมเยอะพอสมควร นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ถ้ามีเหล็กผสมอยู่เยอะเนี่ย มันจะหนักนะครับเพื่อนๆมันจะหนักหนักเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับไม่ใช่ว่าอะไรหนักนะครับเพื่อนๆหนักเป็นพิเศษเลยนะฮะ ครับนี่ดินของเขานะครับ แล้วก็หล่อหนาด้วยครับเพื่อนๆนะครับ นะฮะ หล่อหนาเป็นพิเศษนะฮะเห็นไหม นะครับ ก็จะประมาณ หนาผมว่าหนาอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมดินเขาเนี่ย นะครับเป็นดินอาถรรพ์นะเพื่อนๆพวกนี้นะครับ เห็นไหมซูมให้ดูแบบชัดๆกันไปเลยนะเพื่อนๆนะครับ พวกเม็ดหินอย่างนี้ก็เม็ดหินพวกนี้เขาก็จะปลูกเสกเหมือนแบบ พระทั่วไปนะเพื่อนๆเห็นไหม พวกเม็ด หินพวกนี้จะมีหลายสีนะเพื่อนๆที่เขาเรียกเม็ดพระธาตุกันนะที่ ส่วนมากปลูกเสกพระเนี่ยผม อ่า เขาก็ต้องเก็บพวกเม็ดหินพวกเม็ดหินที่ตามน้ำไหลน้ำไหลเห็นไหมเพื่อนๆที่ตามซอกตามหินที่แบบว่าที่ตามลำธารนะครับผมเคยไปกับหลวงปู่ท่านนะฮะ เคยไปเก็บพวกเม็ดนี้เพื่อว่าจะนำไปพวกทำการหล่อพระเขาเรียกว่าเป็นเม็ดพระธาตุนะครับเอาไปผสมอยู่นะครับของการเทหล่อต่างๆนะครับนะครับ ผมเคยได้นำไป ทำอยู่นะฮะเพื่อนๆก็เลย ได้นำมาพูดให้รับ อ่ารับชมนะฮะ นะครับเคยตามหลวงปู่ท่านไปอยู่นะครับ เพราะว่าผมบางทีก็บวชเณรตั้งแต่เด็กๆนะครับเพื่อนๆนะครับ มา เห็นไหมเพื่อนๆว่าถ้ามีผสมของเหล็กเยอะเนี่ย เนื้อทองเหลืองเนี่ยจะขุ่นเห็นไหม นะครับจะขุ่น เห็นไหมครับขุ่นเยอะนะครับเพื่อนๆเราสังเกตได้ง่ายนะฮะถ้า ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอาวางไว้สักพักหนึ่งนะฮะ จะปกคลุมด้วยตรงนี้เยอะ นะครับ แต่สนิมเขาเรียกเหมือนว่าไม่ไม่เชิงว่าสนิมนะแต่ว่าจะปกคลุมด้วย ทึบไวนะปก กว่าปกตินะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะฮะที่นำไปแฝนมา แบบนี้ก็เรียกฝีมือบ้านๆนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เห็นไหมการหล่อเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ก็ เขาก็จะหล่อให้มีตัวตนนะเพื่อนๆมีเอกลักษณ์พวกพวกนิ้วทงนิ้วเท้าพวกนี้ นะครับก็จะมีหมดทุกส่วนมงมืออย่างเงี้ยก็จะต้องครบนะครับเพื่อนๆการหล่อนะฮะ การทำของเขานะฮะก็เหมือนเหมือนกันนะ มีปงปากคิ้วเคิ้วอะไรก็ต้องมีหมดนะครับเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมไม่ใช่พูดไปเรื่อยนะเพื่อนๆ พูดให้แบบ <laughs> กระจ่างกันมีข้อโต้แย้งก็ต้องคุยกันได้นะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเรา อยู่ในสายนี้สาย เล่น เล่นหาพระงั่ง แฝนจริงเนี่ยเป็นคนที่ชอบแฝนจริงเนี่ยทุกตนแต่ต้องนำมาสัมผัสก่อนนะครับ นะครับ บางเจ้านายใหม่เขาก็รีบมารับตัวไว้หน่อย <laughs> นะครับบางตัวก็อยู่ด้วยกันมานานนะเพื่อน นะครับ บางตัวนี้ก็อยู่กับผมมานานหลายปีก็มีนะเพื่อนๆนะครับ นะครับ บางตัวก็อยู่ด้วยกันมานานๆก็มีนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาประมาณหลายเดือนพอสมควรน่าจะ สี่ห้าเดือนห้าเดือนแล้วมั้งครับห้าหกเดือนนี่มั้งครับ ก็อยู่ด้วยกันมาอีกสักพักหนึ่งโทษทีฮะ นะครับแต่ก็ต้อง นะครับ ตัวนี้ผมก็ว่าแรงดีนะฮะ นะครับ ถ้าเป็นแบบฝีมือแบบ ช่าง ช่างแบบไอ้นี่จริงๆนะเพื่อนๆมาดูศิลปะของเขานะฮะ ศิลปะแบบไหนนะฮะ ถ้าเป็นช่างในแบบว่า ในพวกพระราชวังพวกนี้พวกต่างๆนะพวก กรมศิลป์พวกนี้นะฮะ เอกลักษณ์พวกนี้มันจะ ครบหมดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมพวกรอย เส้นต่างๆ พวกนี้ จะต้องสวยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นตรงกันนะครับเพื่อน นะครับ แบบนี้นะครับ แสดงว่ามีเป็นศิลปะที่ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมพวกนี้จะต้องสวยหมด ไม่ใช่อวยแต่องค์เดิมๆนะครับพูดให้ฟังนะครับเพื่อนๆนะครับพวกนี้จะต้องสวย นะครับ ศิลปะของเขาแท้ๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ในสมัยก่อนพระหลายๆร้อยปีเนี่ยเหมือนอยุธยาไปดูพระนะฮะ นะครับ ลายเส้นต่างๆจะต้องครบนะฮะเพื่อนๆจะต้องลงลายเส้นจะต้องสวยงามการแกะ บล็อกแกะแม่พิมพ์เขาเนี่ยจะต้องสวยเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะเพื่อนๆต้องสวยจริงนะเหมือนพวก สมัย สามสี่ร้อยปีอย่างงี้ไปดูเอกลักษณ์ของเขานะครับเพื่อนๆลายเส้นเขาเนี่ยโอ้โห นะครับ สวยนะฮะต้องมองแบบสวยเลยนะเพื่อนๆนะครับของเก่าเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแบบ แบบยับยับมานะครับ <laughs> อย่างนั้นก็ นะครับต้องตีห่างไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆอย่างแบบนี้นะแบบนี้ก็ต้องตีถอยลงมาเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเป็นฝีมือชาวบ้านทำนะครับเพื่อนๆ นะครับต้องพูดแบบนี้นะฮะ นี้แหละแต่ก็เป็นดินพวก เป็นพวกนี้เป็นดินพวกดินอาถรรพ์นะครับเพื่อนๆนะครับไม่ใช่เรื่องไป ล้อเล่นอะไรนะครับพวกนี้มีมีฤทธิ์มีเดชนะฮะนะครับ เพราะว่าเขา ปลุกเสกมาแล้วเนี่ยนะฮะพวก ในสายขอมเขมรพวกนี้นะฮะวิชาเขาแก่กล้านะครับที่จะทำงั่งขึ้นมาบางทีพวกฤาษีท่านปลุกเสกพวกนี้นะฮะ เขาจะเรียกจิตวิญญาณให้ครบนะครับเพื่อนๆนะครับ บางทีเขาเรียกชื่อคนนู้นคนนี้นะครับบางทีนะครับ นะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับเพื่อนๆก็นั่งเล่นนะ แต่วันวันนี้วันหยุดนะครับเพื่อนๆนั่งเล่นกันนะฮะ นะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆสวัสดีครับ